ค่ะ หนูชื่อ นางสาวอมรรัชนะปาโมกโขค่ะ ตอนนี้อยู่ชั้นม หก แล้ว แล้วก็อยู่โรงเรียนสันติราชวิทยาลัยค่ะ ตอนก่อนที่หนูจะเชื่อพระเจ้านะคะ คือตอนนั้น หนูมีนิสัยที่แย่มาก เป็น เป็นคนที่อารมณ์ร้อน แล้วก็ เป็นคนที่ โมโหง่ายมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ไม่แคร์ความรู้สึกใครเลยค่ะ
พูดถึงเชอรี่ตอนสมัยเด็กๆนะคะ ก็ค่อนข้างจะเป็นเด็กก้าวร้าว เอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็เป็นคนดื้อ แล้วก็ทำอะไร ไม่ได้ดั่งใจก็จะ งองแงแบบสุดๆ
อืม หนูหัวแข็ง แล้วก็ คือไม่ยอมใครค่ะ จะต้องชนะให้ได้ทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องกับแม่แล้วก็กับเพื่อน ตอนเด็กอ่ะ หนูจะชอบขอเงินแม่ในเวลาทำงาน พอเขาไม่ให้ เขาบอกให้รอก่อน หนูก็ไม่รอ หนูก็เลยไปหยิบสีทาเล็บหรือ ข้าวของเครื่องใช้ที่แม่ทำงานนะคะ ไปทิ้งลงท่อ ร้องกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปาข้าวของเครื่องใช้
เขาก็บางครั้งตอนดื้อเนี่ยเขาจะมักจะเฟี้ยงของ แล้วก็ลงไปดิ้นร้อง แล้วก็แอบที่จะเอาของแม่ไปซ่อน เอาไปทิ้ง <laughs> จนแม่เขาไม่รู้จะทำยังไงกับลูก
แล้วก็เคยเคยแบบแม่ไม่ให้เงินก็เอากรรไกรอะค่ะ ไปแหย่ปลั๊กไฟบอกแม่ถ้าแม่ไม่ให้เนี่ยหนูหนูจะ หนูจะทำให้ให้ให้ไฟมันช็อตแล้วก็ให้หนูตายไปเลยนะ แต่หนูก็ทำจริงๆ แม่ไม่ให้เงินหนู หนูหนูก็เลยเอากรรไกรตัดผมของแม่ไปแหย่ปลั๊กไฟ แล้วสุดท้ายมันก็ช็อต ไฟทั้งบ้านก็ดับ คือตอนนั้นไม่ได้รู้สึกว่า มันผิดหรืออะไร ก็แค่รู้สึกว่าแม่ไม่ให้ หนูจะทำแบบนี้ แล้วก็มี อีกครั้งหนึ่งก็คือ คือกินโอวัลตินอยู่ แต่จะขอเงินอีกเพื่อที่จะไปซื้อขนม แต่ปรากฏว่าแม่ไม่ให้ แม่บอกว่ารอก่อน แต่หนูรอไม่ไหว หนูแค่มีความรู้สึกอย่างเดียว แล้วก็มีความคิดอย่างเดียวว่า ขอแค่ห้าบาท แค่ไปหยิบให้หนูแค่นี้ทำไมแม่ไม่ให้ หนูก็ไม่เข้าใจ จนแก้วโอวัลติน แล้วก็ช้อนที่หนูคนอยู่อะ หนูก็เอาช้อนนั้นอะปาใส่แม่ ปาแล้วก็โดนตาแม่ แล้วแม่ก็น้ำตาไหล แต่หนูก็ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองผิด
ก็มีความคิดว่าเราเป็นอา ก็อยากจะพาให้เขามารู้จักพระเจ้า
ก็เคยมาโบสถ์ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ คุณอาพามา แต่ตอนนั้นหนูก็ไม่ได้คิด ว่าจะรับเชื่อ ก็แค่มาโบสถ์เฉยๆ แต่พอหลังจากที่หนูได้ไปค่ายของคริสตจักรอะค่ะ ตอนที่เขานมัสการกัน คือหนูก็ร้องเพลงอะไรไม่เป็นเลยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกัน แต่ก็ ยืนนิ่งๆ แล้วก็หลับตาฟังเพลงเฉยๆ เหมือนพระเจ้าสัมผัสหนู มีก้อนเมฆขาวๆ ก้อนใหญ่ๆ มาโอบล้อมตัวหนูมากๆ แล้วก็คือหนูสัมผัสได้ถึงความรักเลยว่าแบบ ใครไม่รู้อะค่ะ ที่มาโอบล้อมตัวหนูอะ คือ หนูรู้สึกว่าเขารักหนูมากๆคือมันเป็นความรักที่แบบบอกไม่ถูกแต่มันยิ่งใหญ่มากๆที่แบบสัมผัสแล้วมันรู้สึกแบบโอ๊ยลึกซึ้งถึงหัวใจเลย
มีจุดหนึ่งที่เห็นเขาเปลี่ยนแปลงก็คือว่า เขาได้สัมผัสกับพระเจ้า เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นพยานให้ฟังเหมือนกันว่าเขาร้องไห้อย่างมาก ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเขาร้องไห้เพราะอะไร แต่เขารู้จักว่ารู้สึกว่าพระเจ้ารักเขา จุดนั้นทำให้เขารู้สึกว่า เขาอยากมาโบสถ์
เพราะมันเหมือนแบบพระเจ้าทำงานในจิตใจหนูอย่างยิ่งทำให้หนูเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย จิตใจมันก็เริ่มอ่อนแล้วก็ถ่อมลงทำให้แบบแคร์ความรู้สึกคนอื่นมากยิ่งขึ้นคือบางครั้งความโกรธก็แทบจะไม่มีเลยด้วยจนตอนนี้ก็แบบเป็นคนที่แบบ เฮฮามากๆร่าเริงสดใส
ก็เห็นว่าเขาพูดเก่งขึ้น แล้วเขาก็รู้รู้จักที่จะมีเหตุผลคุยได้เรื่อยๆ แล้วเขาสนุกกับการคุย อันนี้คือที่เห็นจากการเปลี่ยนแปลง อีกเรื่องหนึ่งที่เห็นก็คือเรื่องการที่เขาเริ่มขยัน ไม่เอาแต่ใจแล้วก็เอาช่วยเหลือคนอื่นได้ อันนี้คือจุดที่เห็นแล้วรู้สึกว่าปลื้มใจว่าเขาไม่ใช่เหมือนเด็กลูกแง่แล้ว เขาจะเริ่มเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
คือพระเจ้าก็สอนให้รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองแล้วก็รักคนในบ้านของเราด้วยค่ะหนูก็ดีใจที่ได้พบพระเจ้าขอบคุณพระเจ้ามาก